การดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของทุกคนและเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา เพราะทุกคนคือพลังเล็กๆที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในแบบของตัวเอง เพียงแค่คุณเริ่มต้นปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน เราก็จะสามารถร่วมสร้างสรรค์โลกสีเขียวด้วยมือของตัวเองได้ โครงการเก็บกลับรีไซเคิล มีแนวทางในการดำเนินโครงการ คือ สร้างความรู้ในการปรับเปลี่ยนและส่งเสริมพฤติกรรมการคัดแยกบรรจุภัณฑ์หลังการบริโภคที่รีไซเคิลตั้งแต่ต้นทาง สร้างการมีส่วนร่วม มุ่งเน้นให้เกิดการบริหารจัดการได้เอง รูปแบบชุมชนเพื่อชุมชน สร้างรายได้ ส่งเสริมการเพิ่มมูลค่า ลดต้นทุน หาแหล่งรับซื้อราคาดี เพื่อสร้างแรงจูงใจ โดยมี ที บี อาร์ รับผิดชอบในการเก็บกลับคืนบรรจุภัณฑ์หลังการบริโภค โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บรรจุภัณฑ์หลักในกลุ่มเครื่องดื่มของไทยเบฟ ขวดแก้วที่ reuse เป็นขวดแก้ว กลับเปลี่ยนไปเป็นวัตถุดิบผลิตขวดแก้วอีกครั้ง กระป๋องอลูมิเนียม กลับไปเป็นวัตถุดิบผลิตกระป๋องอีกครั้งหนึ่ง ขวดน้ำดื่มเพชรที่ผ่านกระบวนการรีไซเคิลเพื่อผลิตเป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์ และนำเส้นด้ายมาทอเป็นผ้าห่ม ส่งมอบผ่านโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว การดำเนินการทั้งหมดนี้เป็นไปตามเป้าหมายของ ที บี อาร์ เพื่อสร้างคุณค่าให้กับทุกบรรจุภัณฑ์หลังการบริโภค เพื่อให้เกิดการคัดแยกตั้งแต่ต้นทาง ช่วยสร้างรายได้แก่ชุมชน และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ไทยเบฟ ร่วมใส่ใจดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน